กล่องที่สิบเก้า ยี่สิบ <laughs> ตามล่าหา
Secret ครับผม
มา
อ่ะ
มา
อันเนี้ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอง กล่องที่สิบ
สิบเก้า
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้สิบ สิบ
สิบเก้า
สิบแปด สิบเก้า
สิบเก้า
ฮึบ
อ่ะ
ตกปลา อันนี้ไปซื้อจุ่มเดี่ยวมานะ อ่ะ
อันเนี้ย
ไม่เธอเธอเธอต้องแปะที่การในหน้าด้วยดิ
อ่าเออ ฮะอันนี้ค่อยอย่างนี้ก็ได้มั้ง
เออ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 
เดี๋ยวค่อย
อ่ะเดี๋ยวค่อยมานั่งแกะติ
อ่ะ กล่องที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อะไรวอล
เฮ้ย
ไม่ตรงเหรอ
ไม่ตรง
อะไรวอลเมื่อกี้เท่าไหร่
อะไรวะอ่ะร้อยยี่สิบกว่าไหมหรอ
หรอ อ่ะ ไม่เป็นไร และ completely seal อีกเท่าไหร่ บวก บวกอีกเท่าไหร่
บวกอีกแปด
บวกอีกแปด ยี่สิบแปด คอนเทนต์ไม่ซ้ำนะจ๊ะ
คือเอาตรงๆนะ
บอกก่อน
ถ้าสามบล็อกกับอีกสี่จุ่มยังไม่มาก็ท้อแล้วนะเอาจริงๆท้อแล้ว
พอแล้วก็
โอ้ยเพียง
ตามนั้น อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
ทาน secret ให้ลูกหน่อยนะครับ
เออ
ประทาน secret ให้ลูกหน่อยนะครับพอหยุดหาได้แล้วอ่ะ
แกยากแล้ว
อันนี้ Lazada ป่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ Shopee อันนี้ Shopee อ่ะช่างก่อนใช่ไหม
อ่า เออ
อ่ะ
ปึ๊บ อืม
หนึ่งร้อยกรัม
ตกปลา
อันนี้หนึ่งร้อยกรัมมาดูกัน
อ่ะเดี๋ยวสั่ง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  โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสี่ มันแกะได้เออ
เออแกะได้ละ หนึ่งร้อยกรัม
อ่ะฉันช่วยเปิดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะ น่าจะตกปลา เพราะหนึ่งร้อยเป๊ะๆใช่
ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย เอ้า
หนึ่งร้อยกรัม
ทำไมมันไม่เท่ากันวะ
เออ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็อะไรนะอันนี้แคมปิ้ง
อันเนี้ย แคมปิ้งตัวเนี้ยถ้าในในเว็บในเว็บมันบอกเก้าสิบกว่าไม่ใช่หรอ
อ่ะ เออ เอามา อันนี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า อย่าสลับนะ อย่าสลับนะ หนึ่ง สอง สาม กุหลาบ อ่ะ ไป
อ่ะปากเปิดเลย
ไม่ไม่ไม่อันอันอันนี้แยกไว้นะเดี๋ยวลืม
เออแยกมาเลยแยกมาเลย โอ้โหทำไมมันยากจังวะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอาไม่ได้ช่างเอาจะให้เอาสรุปจะให้ช่างใช่ไหม
เอา เออช่างก่อนดิโอ้
ร้อยสิบเก้า
ทำไมลอยขึ้นหมดเลยวะ
กล่องที่สามร้อยสิบเก้าฮึบเป่าประกาศ
<laughs>
กล่องที่สี่ร้อยยี่สิบสี่
โอ้โห ทำไมมีแต่หนักๆวะ
กล่องที่สี่ร้อยยี่สิบสี่นะครับ
ร้อยยี่สิบสี่เนี่ยน่าจะเป็นจระเข้
จระเข้ไหมร้อยยี่สิบสี่
จระเข้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามจระเข้จริงด้วยอ่ะเก็บไป
นี่แหละเป็นสาเหตุที่เขาไม่เอา
กล่องที่ห้าร้อยสาม
อุ้ย ตกปลาตกปลาเชื่อไหมตกปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
กล่องที่ห้าร้อยสาม
ตกปลา
หรอ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮึบตกปลา
เห็นนะเปิดมาจนรู้แล้วอะ
กล่องที่ห้าร้อยสามกล่องที่หกร้อยยี่สิบอันนี้แทบ
ทำไมมีแต่หนักๆวะ
อันนี้แทบไม่ต้องเปิดเลย
ทำไมมีแต่หนักๆวะไอ้เหี้ยแล้วเหลือสอง
ชีวิต
ชีวิตแล้วเหลือสองกล้อง
กล่องที่หกร้อยยี่สิบเป็นอะไรโบ
อะไรวะเอออ่ะ
อ่ะสองกล่องสุดท้าย
ขอสองกล่องนี้แหละ เนี่ยนะเอ้ยอ่ะ
เก้าสิบห้า
เฮ้ย
กล่องแป๊บหนึ่งกล่องที่เท่าไหร่เจ็ดเก้าสิบห้า
เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยอุ้ยเธอ
กล่องที่จะไม่มาเก้าสิบไม่มันต้องแบบเก้าสิบสามเลยค่ะมันต้องต่ำกว่านั้นอีกเก้าสิบห้านะครับเครียดเครียดเครียดกราฟไปไหนล่ะ
เก้าสิบห้า เฮ้ย
เอ้ยการหายไปไหนวะโทษนะมันต้องโอ้โหอยู่ข้างใต้เลยหนึ่งสองสาม secret ไอ้เหี้ย secret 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 เห็นไหมทำได้แล้ว
ฉันบอกแล้ว
เห็นไหม
ฉันบอกแล้ว
ทำได้แล้วเห็นเปล่าพี่ซื้อให้เธอมันทำได้แล้ว
ไม่ไม่เธอยัดไปเมื่อกี้ ฉันก่อน
อ่ะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เก้าห้า
เห็นไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือ ไอ้นั้นอ่ะ มันเพี้ยนไปสอง
เออ
เธอจำได้ไหม ที่
อ๋ออันนี้มันก็ต้องเป็นเก้าสิบสามใช่ไหมมันต้องบวกสองกรัมใช่ไหมความหมายเธอ
ใช่ ใช่ แล้วเธออะเขย่าแล้วเธอแบบ
ไม่คือฉันเขย่าอ่ะมัน
เธอความรู้สึกอะความรู้สึกมันใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือความรู้สึกมันไม่ใช่เลย
เนี่ยเบา
Secret
ไม่ช็อตแล้วอันเนี้ย อันนี้ไม่ช็อตแล้วนะ
อ่ะแป๊บหนึ่งกล่องสุดท้ายร้อยสี่สิบสามอันนี้เท่าไหร่นะอันนี้น่าจะทีวี
อันเนี้ยโอ้โห
อ่ะ เป็นหน้าที่
แล้วตัวไหนขาดแล้วตัวไหนหาย
ไม่รู้ตัวไหนหายไม่รู้ไม่ก็เติมไปสิ ตัวไหนหายอ่ะ
ฮัลโหล
แน่ อ่าอะไรนะอีเนี่ย ลืมชื่อตื่นเต้นจนลืมชื่อ Stock Up Day เออโอเค ในที่สุดนะคะ
ฮัลโหลหาย
ฮัลโหลหายก็ช่างแม่งดิ
ช่างไหม
ช่างแม่งสิ
โอ้ย
Secret ทำได้แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวตัวเต็มอีกรอบหนึ่งละกันเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตไปตื่นเต้นก่อนบ๊ายบายขอดูหน้าพี่หนึ่ง